สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะเดินทางนะครับผมเดินทางไปที่อำเภอกุมภวาปีนะครับก็จะไปต่อนก นะครับกับทีมงานนะครับอาจารย์ ศักดิ์ยุทธนะครับ ก็จะเดินทางแต่เช้าเลยครับวันนี้ ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ไปต่อนก ดึกขนาดนี้นะครับ <laughs> เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเตรียมนกนะครับ เพื่อที่จะไปร่วมต่อนกนะครับผมเอาเดี๋ยวรอชมครับผมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ครับก็จะถือว่าเป็น <laughs> ครั้งแรกนะครับที่ ออกแต่เช้าขนาดนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ <laughs> ตี 4นะครับเกือบตี 5แล้วนะครับผม โอ้ครับถือว่าตั้งแต่เล่นนกมาก็คือ มีครั้งแรกเลยครับนี่ครับในชีวิตเลยนะครับที่ออก ต่อนกเช้าขนาดนี้นะครับหลายทีมหลายท่านก็น่าจะออกประมาณนี้นะครับเวลาจะไปต่อนก นะครับก็ถือว่าเป็นดีครับผมได้ ไปต่อคอนเช้าครับผมถือว่าเป็นคอนที่ มีลุ้นมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าคอนเช้านี้ นกเนี่ยจะเหยียบเร็วนะครับเหยียบเร็วกว่าทุกคอนเลย นะครับ ก็ยังไงก็ต้องรอติดตามดูครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสถานที่ ใหม่นะครับพื้นที่ใหม่นะครับยังไม่รู้ถิ่นนกอันนี้ก็จะ ต้องได้วิเคราะห์อีกนะครับก็ต้องได้เสียเวลาดูถิ่นดู อะไรอีกนะครับเอ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอชมครับ มาถึงนะครับบ้านอาจารย์แล้วนะครับผมวันนี้ ก็ออกแต่เช้าเลยนะครับผมมาบ้านพ่อห่อนะครับตอนนี้พ่อห่อกำลังเตรียมข้าวเตรียมของอยู่นะครับผม ก็ไปแวะที่บ้านอาจารย์ ศักดิ์นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ออกแต่เช้าเลยเนาะ
ครับออกแต่เช้าครับล่าเลยครับวันนี้ครับ
<laughs> ผมก็ไม่เคยออกแต่เช้า
จะพาอาจารย์กฤษดาไปล่าสองกุ๊กครูอ่างตลอดเลยครับคารมครู้อ่างเลยครับ
เร็ว <laughs> โอ ครับผมครับผม
ครับผม
ของผมเร็วสุดก็ประมาณ9 โมง <laughs> อันนี้อาจารย์
<laughs> ครับ
สั่งนี่กลับแล้วเนาะ9 โมงเลยเนาะ
ครับครับกลับแล้วครับ
โอ้ครับครับเอา
ครับ
ยังไงก็ต้อง รอชมรอดูครับโอ้นกเยอะครับผมนกพ่อห่อครับผมนู่นอยู่ในกรงรวมก็มีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับมีครับ
ครับครับ ครับ ครับเนี่ยนะครับ ดูครับนกก็พอมีอยู่ครับผม นู่นครับโอ้นู่นอาจารย์ใหญ่ครับพ่อผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ <laughs> โอ้เป็นไงวันนี้จะพา ลูกหลานไปเล่นไหนเนาะวันนี้
หมดละเป็นโคกมาละ
โคกเนาะวันนี้เนาะครับผม มีเฉลย
นี่เลยหันว่านี่โต
กี่ตัวนะพ่อ
นี่
สี่ตัวโอ้ ตัวไหนไอ้เฉลยตัวไหนเฉลยเจ้าน้องล่ำ
น้องลำเนี่ยไอ้แล้วเนี่ย
ครับผมครับผมเอา
นี่ละ เล่นเอาอย่างไม่ได้
ครับผมเอาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเตรียมของก่อนนะครับ
เอาไว้เอารถมาสิ เอาไว้นี่งอขึ้นเอาไป
ก็ตอนนี้ก็มาดูนะครับนก ของแท้นะครับของแท้ของคุณพ่อห่อนะครับนี่เอาไปให้ตอนแรกพ่อว่าจะเอานกใหม่ไปให้ชม ผมไม่ค่อยอยากชมนกใหม่เท่าไหร่ผมอยากชมนก ของจริงเลยนะครับไปดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปที่2นะเดี๋ยวจะพามาดูลายนะครับลายที่ของ คุณพ่อห่อนี่เลือกเป็นลายยังไงนะครับก็ถือว่ามาศึกษานะครับนี่คือเจ้าหนองล่ำใช่ไหมคุณพ่อ
ครับน้อง
ครับหนองล่ำที่ว่า สุดยอดนะที่ว่าจะอะไรนะจับนกที่ เขาตามกันใช่ไหมคุณพ่อกว่าจะได้หนองล่ำไปเสร็จเลย เรียบร้อย
ไปทอดอยู่นี่
โอ้ครับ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  รอลุ้นที่ป่าครับผม โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับผม เจอเหยี่ยวครับเมื่อเช้านี้โอ้เหยี่ยวบิน ล่อนอยู่ครับผมไม่กล้าหางนกเลย นะครับมีเหยี่ยวนกเขา ครับอันตรายนะครับผม นี่ ย้ายเป็นคอนที่3แล้วครับ <laughs> เจ้าสองวันนี้ ครับเดี๋ยวก็คงจะได้เอาลงแล้วครับเพราะว่า อาจารย์ ศักดิ์กับ พ่อนี่คือท่านไม่เล่นทั้งวันนะครับผมท่านเล่นประมาณถึงประมาณ11 โมงก็ จะเอานกลงแล้วนะครับผมก็คงจะย้ายอีกสักคอนหนึ่งแล้วกัน นะครับบริเวณก็ นั่นครับก็คงจะย้ายไปอีกสักคอนเดียวก็จะเอาลงแล้วครับ เพราะว่าผมว่าเดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วว่าอย่างนั้นนะครับก็ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับใส่ ครึ่งวันเนาะ <laughs> เอ้าเพิ่งรู้จักครับถิ่นนกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างล่ะนะ พอมาใหม่ก็เป็นธรรมดาครับเอาเดี๋ยวรอครับรออีกครั้งหนึ่งเพื่อ ยังไงนะครับ
4 โมงกว่าอาจารย์4:15แล้ว
ครับก็สรุปนะครับก็เอานกลงเลยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่า มาลองเล่นทางกุมภาวาดูนะครับก็เดี๋ยวไปเป็นไงไหมครับอาจารย์ศักดิ์วันนี้
โอ้ครับครับสนุกดีครับแต่ว่าไม่ได้ครับไม่ได้ครับครับครับ
เอา ก็เล่นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ก็ ครับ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 ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ 4 โมงครับ 4 โมงเช้านะครับก็เอานกเข้าบ้านแล้ว
ครับครับ ครับครับ ครับเข้าบ้านแล้วครับครับ
ก็ประมาณนี้ถ้าไม่ได้ก็ประมาณนี้
ครับผมครับ
นะครับก็ผมก็แปลกๆอยู่ครับเพราะว่าผมเคยเล่นไปทั้งวัน <laughs> วันนี้ก็จะเข้าบ้านเร็วหน่อย
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเอานกใหม่มาฝึกด้วยวันนี้อาจารย์ศักดิ์ก็โอเคเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ใช้ได้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้รอแต่พ่อห่ออยู่ยังไม่มานะครับ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวก็คงจะมาแล้วล่ะนะครับผม
ครับผม ครับ
ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวกันวันนี้ครับมาได้ฟังนก
ครับมา ครับ ครับแถวกุมภาวาครับครับครับ
ดีๆได้ฟังนกก็มีตัวเสียงดีอยู่หลายตัวอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ยังว่าละนกมันก็ถือว่าเหนียว
ครับ ครับครับ
เหนียวใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับไม่งั้นก็ เกือบแล้วนะเมื่อเช้านี่
ครับคิดว่าอาจารย์ได้แล้วเมื่อเช้า
<laughs> โอ้ เหนียวเหนียวเหนียวครับยอมอยู่ครู
ครับครับ ครับ
นึกว่าได้ตั้งแต่รอดแรกแล้ว
ครับครับ
มันกลับมาคูอีก
ครับ
พอมาคูอีกก็เงียบอีกทีนี้
ครับ
นึกว่าได้เดินไปดูก็ไม่เหยียบโอ้ แสดงว่าแถวนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาถือว่านกป่านี่ใช้ได้อยู่นะครับผมเอาเดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวรอ
ครับ
พ่อห่อนะครับว่าจะ มีเฉลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอชมนะครับผม
ครับ ครับ
ครับบริเวณก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเป็นโคกนะครับเป็นโคกหิน นะครับนี่ครับพ่อห่อก็มาแล้วนะครับ พอเอานกลงแล้วขันได้ไหมพ่อนกป่า
โอ้ยเอาลงขันหินมัน
<laughs> มันเป็นอย่างนี้ล่ะเวลาใส่แล้วนี่เงียบๆนี่พอลงแล้วนี่นกขันนะ
เห็นไหม ไอ้ยาละลงมัน ยังกอกเลย
เนี่ยครับคูอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้เอานกลงหมดแล้วก็มาคู
สงสัยมันลงกินวะ
ครับเวลาก็ช่วงลงกินครับเมื่อกี้นก เอาไปดูเศร้า
โอ้ยบ่มา เป็น
พ่อห่อเป็นแบบไหนพ่อเศร้านี่2 ท่อนเท่านี้ใช่ไหมครับ
น้ำก็
อ๋อ3 ท่อน
น้ำหมดเลย
อ๋อใส่เมื่อกี้ใส่แค่2 ท่อน
นั่น
ครับ
น้ำมัน
ตอนสามเอาไว้บ้าน
ในบ้านมันน้ำกวดมันเงากวด
โอ้มันยาวเกินนะครับผม
มันเหงารถมายาก
<laughs> เอาละครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดมีโอกาสอีกก็จะได้มาร่วมทริปนะครับออกต่อนกอีกนะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับ
ว่า
สำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์สยุทธคำไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ พ่อฮอครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่พ่อ
ครับเจอกันใหม่
ครับ